สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับมีเหมือนแผ่นเสียงเป็น <coughs> ซองไวนิลมั้งแล้วก็มีรูปน้องอยู่มีไมค์อะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ เห็นกันชัดๆอยู่แล้วเนาะเป็นใครไปไม่ได้นะครับ ก็คือ น้องสตางค์ตริสาปรีชาตั้งกิจสมาชิกรุ่นที่ 2 ของวง BNK48 และน้องก็ อยู่ในฐานะ โอชิของผมด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเจ้ารุ่นน้องโรงเรียนของผมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ผมจะมาทำคลิปมาเขียนบทความมาพูดถึงน้อง เวลาใดก็ได้อยู่แล้วจะบ่อยแค่ไหนก็ได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่า ก็ไม่ได้ทำคลิปพูดถึงน้องแบบเพียวๆมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ แต่ เมื่อวานนี้เมื่อวันก่อนนี้นะครับ พอเห็นน้องมาไลฟ์ แล้วรู้สึกว่า ไม่ได้ละฉันต้อง มาทำคลิปเพื่อให้กำลังใจน้อง แล้วล่ะนะครับ เพราะว่าในไลฟ์ล่าสุดเนี่ยน้องบอกว่า น้องเครียดมากๆนะครับ ที่ ต้องซ้อม theater แล้วมันต้องปรับ blocking ปรับอะไรใหม่หมดเลยกลัวว่าจะทำไม่ดี นะครับทำได้ไม่ดีก็ น้องร้องไห้เลยล่ะ เราก็รู้สึกแบบปวดใจเนาะแล้วก็รู้สึกว่าต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อ ให้กำลังใจน้องนะครับ ก็ <coughs> ต้องบอกแหละ แบบอยากจะบอกน้องมากๆเลยว่าไอ้ที่ผ่านมาใน theater เนี่ย น้องทำตัวดีมากๆ น้องทำผลงาน ได้ดีมากๆแล้วนะ คือตั้งแต่คือจำได้เลย ผมจำได้เลยว่า วันที่น้อง ได้ประกาศชื่อจาก พี่จ๊อบจากจ๊อบสั่งให้ติดอยู่ในทีม N5 เป็นคนสุดท้ายในช่วงเวลานั้นเนี่ย บนตอนนั้นจะมีพี่จ๊อบขึ้นมาประกาศใน theater ว่ามีใครติดบ้างแล้วสตางค์เนี่ยถูกเปิดเผยรายชื่อมาเป็นคนสุดท้ายแบบเซอร์ไพรส์บนเวทีเลยเพราะว่าเขามีประกาศกันล่วงหน้าไปแล้วข้างใน นะครับ วันนั้นจำได้เลยว่าสตางค์ ลงไปนั่งทรุดกับพื้นร้องไห้แบบดีใจมากๆอ่ะนะครับ แล้วผมมั่นใจว่าเด็กคนนี้เขาคงสัญญากับทุกคนในวันนั้นอยู่ในใจว่าเขาจะทำผลงานใน theater ออกมาให้ดีที่สุด ให้มันน่าสนใจที่สุดให้ทุกคน ร้องว้าวให้ได้ทุกครั้งที่น้องขึ้นแสดง ซึ่ง หลังจากวันนั้นจนถึงวันนี้ผมว่าน้องทำผลงานได้ใน theater ได้ดีเยี่ยมจริงๆนะครับ เพลงหมู่เพลง unit อะไรก็แล้วแต่ หรือช่วง MC หรืออะไรก็แล้วแต่ผมว่า น้องมีพัฒนาการมาในด้านดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจน หลายๆส่วนหลายๆภาคก็สมบูรณ์แบบมากๆแล้วนะครับแล้วก็ ไอ้ที่ว้าวที่สุดเลยก็คือ มันมีหลากหลายเหตุการณ์ที่ผมรู้สึกว่า <coughs> สตางค์ทำผลงานใน theater แล้ว มันสุดยอดมากๆจริงจนต้องมาสรุปให้ฟังกันไกลในครั้งนี้ว่า น้องเจ๋งมากๆแล้วนะครับอ่ะ มากันที่ผลงานแรกเลยก็คือ เพลงพระจันทร์เสี้ยวนะครับ ทุกคนน่าจะ จำได้ว่ามันมีอยู่ stage หนึ่งก็คือ stage วันเกิดของน้องสตางค์เนี่ยแหละที่ น้อง เลือกที่จะร้องเพลงพระจันทร์เสี้ยวใช่ไหมครับเพราะว่า เพลงพระจันทร์เสี้ยวเนี่ยมันเป็นเพลงที่ ถ้าตรงกับวันเกิดของ member ที่ผมว่า member สายร้องทุกคน หรือว่าไม่สายร้องก็ตามเองอ่ะ ไม่อยากพลาดอ่ะต้องอยากร้องเพลงเนี้ยมันเหมือนแบบ ได้ลองของได้ฉายแสงได้โชว์ว่าฉันก็ร้องเพลงเป็นนะ อะไรประมาณนี้นะครับซึ่ง สตางค์เนี่ยเขาเป็น member สายร้องอยู่แล้วแล้วเขาก็อยากร้องเพลงนี้มากๆนะครับก็ <coughs> เข้าไป เสนอตัวพี่หวานนะว่าหนูขอร้องเพลงนี้นะพี่หวานก็เป็นเจ้าของตำแหน่งอยู่นะครับแล้วก็เป็นกัปตันทีม N5 คนเก่าด้วยนะครับสุดท้ายน้องก็ได้ร้องจริงๆนะครับแต่ว่า ในวันแสดงจริงเนี่ยด้วยความตื่นเต้นหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมันก็ทำให้ น้อง ร้องพลาดไปหลายจุดนะครับซึ่ง ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรนะเพราะว่านักร้องอาชีพ ได้ร้องเพลงที่ตัวเองอยากร้องมากๆเขาก็เป็นกันอยู่เรื่อยๆนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องที่ น่าผิดพลาดอะไรจนต้องมาว่ามากล่าวกันนะครับ แต่ด้วยความที่น้องเป็นน้องอ่ะเป็นคนที่รับผิดชอบ ต่อหน้าที่ดีมากทุกคนก็น่าจะจำกันได้ว่า ระหว่างที่แบบช่วง MC เขาดำเนินการต่อกันไปแล้วเขาพูดคุยกันสนุกสนานไปแล้วเนี่ยสตางค์ยังยืนเครียดอยู่แล้วก็ขอพูดแทรกขึ้นมาว่า หนูขอโทษนะคะที่ทำได้ไม่ดีพอแล้วก็สัญญาว่าจะทำถ้ามีโอกาสจะทำให้ได้ดีอีกครั้งนะครับโอ้วันนั้นนี่แบบ สุดสุดจริงนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นไม่นานครับพี่หวานเขาก็รู้แหละว่ามันจะเป็นเรื่องคาใจของน้องไปตลอดชีวิตแน่ถ้าเกิดไม่ให้โอกาสน้องนะครับ พี่หวานเขาก็เลยให้โอกาสสตางค์ได้ร้องเพลงนี้อีกครั้งใน stage วันเกิดของพี่ตาหวานเองตาหวานก็โยกไปอยู่เพลงอื่นแทน แล้วก็สตางค์ก็มาร้องเพลงนี้อีกครั้งซึ่ง <coughs> น้องก็ทำหน้าที่ ในโอกาสที่ได้แก้ตัวครั้งนี้ออกมาได้ดีมากสมบูรณ์แบบมากๆนะครับประทับใจจริงๆสุดยอดนะครับก็ ชื่นชมในความใจสู้ของน้องอ่ะในความที่แบบ ฉันจะทำให้ได้อ่ะมันน่าชื่นชมมากๆจริงๆนะครับ อ่ะมากันที่เพลงที่สองที่ผมประทับใจมากๆเลยก็คือ เพลงอาราชินะครับนี่ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ member ในวงในทีมนะครับอยากเต้นเพลงนี้กันเพราะว่า มันจะแสดงให้เห็นว่าฉันก็สามารถเต้นเพลงแนวแซ่บๆได้ นะครับด้วยความที่เพลงนี้มันโอ้ ว้าวสุดๆอ่ะใครเคยดูก็จะรู้สึกว่าแบบ อยากให้ member ของเราได้ลองเต้นเพลงนี้สักครั้งในชีวิตก็ยังดีนะครับ member ก็คิดแบบนั้นแหละนะครับซึ่ง น้องสตางค์ก็คิดแบบนั้นเช่นกันนะครับแต่ว่า เพลงนี้สมาชิกมันอยู่ในเพลงมัน4คนนะครับก็ น้องก็ต้องหาแก๊งมารวมตัวกันให้ได้ครบ4นะครับซึ่ง <coughs> ผมอ่ะเคยแอบฝันอยู่ลึกๆว่า จะมีโอกาสไหมว่าที่แก๊ง03ลายจะได้มาเต้นเพลงนี้ด้วยกันที่ประกอบไปด้วย น้องจ๋าไม่ใช่น้องจ๋าเอาใหม่ประกอบไปด้วยน้องนิว ที่เกิดก่อนนะครับ2มกรานะครับแล้วก็ตามมาด้วยน้องจ๋า20มกรานะครับ ตามมาด้วยน้องสตางค์22ตุลาแล้วก็ ปิดท้ายที่น้องสัจจัง13ธันวาคมนะครับ4คนนี้เกิด ปีเดียวกันก็คือปี2003เขาเรียกกันว่าแก๊ง03ลาย นะครับ ผมก็คาดหวังว่าจะมีบ้างไหมว่าที่แบบ4คนนี้จะได้ร้องเพลงมาเต้นด้วยกันในเพลงอาราชินะครับแล้วก็ สตางค์เขาก็จัดให้นะครับเขาก็อยากเต้นกับเพื่อนที่เกิดปีเดียวกันอยู่แล้วเพื่อนสนิทกันด้วยนะ4คนเนี้ยนะครับสุดท้ายก็ โอ้โหผมแบบวันที่ <coughs> เห็น4คนนี้มาอยู่ในเพลงเดียวกันนะ <coughs> ผมกรี๊ดลั่นเลยนะคือแบบ ไม่รู้ละคนข้างๆหรือข้างในจะเป็นยังไงผมกรี๊ดลั่นเลยแต่คิดว่า ทั้งฮอก็คงกรี๊ดเช่นกันนะคือเราก็ไม่นึกไม่ฝันว่าความฝัน ที่ผมฝันไว้อะมันจะเป็นจริงนะครับแล้วก็ แก๊ง03ลายทั้ง4คนก็ทำผลงานเพลงนี้ได้อย่างดีเยี่ยมมากๆนะครับพิสูจน์ได้เห็นเลยว่า เด็ก4คนนี้เติบโตจากกุมารลายมาเป็นผู้ใหญ่ได้อย่างสวยงามมากๆจริงนะครับก็ต้องขอบคุณ พี่ๆในทีมด้วยที่สละพื้นที่ตรงนี้ยอมโยกไปอยู่ยูนิตอื่นเพื่อให้ <coughs> 4คนนี้มารวมตัวกัน นะครับแล้วก็ ขอบคุณสตางค์ด้วยที่ จัด unit พิเศษนี้ขึ้นมานะครับเพราะถ้าหนูไม่จัดขึ้นมาพี่ก็ไม่รู้ว่า พี่จะ finish the story ในความฝันครั้งนี้ได้หรือเปล่านะครับอ่ะมาต่อกันที่อีกหนึ่งเพลงนะครับ ที่ผมประทับใจมากๆใน theater ที่น้องสตางค์จัดมาให้เลยก็คือ เพลงสถานะห่วงนะครับ ซึ่งผมว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเพลงสถานะห่วงมันเป็นแบบเหมือนลายเซ็นของน้องอะนะเพราะว่า น้องแต่งเพลงนี้เอง ทำเองทุกอย่างแล้วก็ร้องเองแล้วก็ทำออกมาได้ดีมากๆมากๆจริงๆนะครับเป็นเพลงที่ ติดหูตั้งแต่ฟังครั้งแรกจนถึงทุกวันนี้ผมก็ยังฟังอยู่บ่อยๆชอบชอบมากๆจริงๆนะครับแล้วก็ ใครจะไปนึกไปฝันนะว่า ปกติอะเราก็ดูเพลงสถานะห่วงในเวอร์ชั่นที่น้องร้องบนเวทีอยู่คนเดียวมาตลอดใช่ไหม แต่ใครจะไปนึกไม่ฝันว่า อยู่ๆเพลงนี้มันก็กลายเป็นเพลงที่มาเต้นรวมกัน16คนเฉยเลยอะ ใน theater stage วันเกิดน้องเพลงพิเศษอะตอนนั้นก็ไม่ได้คาดหวังว่าแบบมันจะออกมารูปแบบนี้นะอาจจะแบบ น้องมาร้องคนเดียวเหมือนเดิมหรือเพลงอื่นอะไรก็แล้วแต่สรุปออกมาเป็นเพลงสถานะห่วงที่ มีน้องอยู่ตรงกลางแล้วก็ประกอบข้างไปด้วยรุ่นพี่รุ่นเพื่อนรุ่นน้องรุ่นที่1รุ่น2อยู่กันครบหมดเลยอ่ะซึ่ง <coughs> โอ้โห สุดจริงสุดจริงวันนั้นแบบกรี๊ดแต๋วแตกอีกแล้วนะครับชอบมากๆชอบจริงๆนะครับแล้วก็พอมาฟังแนวคิดของน้องน้องบอกว่า อยาก ให้มีเพลงสักเพลงหนึ่งที่ รวม รุ่น1รุ่น2เข้าไว้ด้วยกันนะครับแล้วเพลงนี้มันก็สื่อสารได้อย่างดีจริงๆนะครับว่าสถานะห่วงของน้องอ่ะมันยังมีอยู่เสมอไม่ว่าเป็น รุ่นพี่รุ่นที่1หรือรุ่นพี่รุ่นเพื่อนรุ่นที่2ก็ตามนะครับก็ สุดยอดมากๆนะครับก็ บอกน้องสตางค์เลยว่าเนี่ยไอ้ที่สิ่งที่หนูทำมาทั้งหมดอะใน theater เนี่ยมันสุดยอดมากๆแล้วมันเจ๋งมากๆแล้วเพราะฉะนั้น เหตุการณ์ต่อจากนี้อีก4รอบที่เหลือเนี่ยไม่ต้องไปคิดอะไรละ ทำทุกอย่างให้เต็มที่สนุกกับมันให้เต็มที่ ไม่มีใครจับผิดจีบหนูแน่นอน พี่มั่นใจแล้วพี่มั่นใจด้วยว่าหนูจะทำออกมาได้ดีมากๆเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาแน่นะจ๊ะเป็นกำลังใจให้เสมอ สู้ๆพี่เป็นกำลังใจให้หนูเสมอนะจ๊ะเจ้ารุ่นน้องโรงเรียนของพี่ เป็นกำลังใจให้ นะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ